เทคนิคการถมดำให้แน่นติดทนนานลอกออกมาแล้วดำสนิทเลยนะครับ เทคนิคแรกนะครับผมคือการสักเข็มนะฮะวนใน scope ใกล้ๆนะครับ แล้วก็มีการเอียงเครื่องเวลาสักนะครับ ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็ค่อยๆสักใน scope ที่แคบนะครับ ระหว่างสักนะครับหมั่นเช็คเข็มทำความสะอาดเข็มเป็นระยะระยะนะครับ ว่าเข็มสะอาดหรือเปล่านะครับ จะได้สักติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เป็นแผลหลังจากสักเสร็จ แล้วก็หมั่น mix สีผสมสีเป็นระยะระยะโดยใช้น้ำยา mix สีจะทำให้เม็ดสีโมเลกุลสีเนี่ยแตกดีและติดง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ผสมสีระหว่างสักเป็นระยะระยะด้วยนั่นเองจะช่วยให้เวลาสักเนี่ยจะติดง่ายขึ้นนั่นเองนะ โดยรวมๆก็มีประมาณนี้สำหรับเทคนิควิธีการถมดำที่ผมใช้เป็นประจำผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างดีเลยนั่นเอง ผมก็เลยมาแนะนำทุกคนช่างสักนะครับ ทั้งมือใหม่แล้วก็ท่านที่ยังไม่ได้ทราบนั่นเองนะครับ ก็สักไปเรื่อยๆนะครับผมหมั่นเช็คเข็มนะฮะ mix สีเวลาสักก็เอียงเครื่องเอียงเข็มนิดนึงปล่อยเข็มประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสอง มิลก็ได้นะครับ ไฟนะฮะต้อง balance กับมือของเรา มือเราเร็วนะครับ ก็ปรับไฟเร็ว มือเราช้าก็ปรับไฟช้านั่นเองนะครับ เวลาสักก็เอียงเข็มนะฮะ ปั่นสีนะครับ ไม่กว้างเกินไปใน scope ที่แคบนะครับ ไม่ได้แคบมาก scope ที่พอดีนะครับ ปั่นสีเวลาสักนะก็สักไปเรื่อยๆ สักไปเช็ดไปล้างดูบ่อยๆว่าโมเลกุลสีมันหนาแน่นพอหรือเปล่านั่นเอง ก็ประมาณนี้สำหรับเทคนิควิธีการถมดำให้ติดง่ายนะครับ ดำดีทนนานนั่นเองนะครับ